ฟอร์ด เรนเจอร์ เจเนอเรชันใหม่ ดันกระแส พร้อมสู้ไหวกับอ้ายบ่ทะลุ100 ล้านวิว บุกนครราชสีมา จัดคอนเสิร์ต มนต์แคนแก่นคูนสุดยิ่งใหญ่ ฟอร์ดประเทศไทย นำคณะสื่อมวลชน พิสูจน์สมรรถนะรถ ฟอร์ด เรนเจอร์ เจเนอเรชันใหม่ในเส้นทางกรุงเทพนครราชสีมา เพื่อร่วมกิจกรรม ฟอร์ด เรนเจอร์ แกร่ง พร้อมลุย และชมคอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่ของมนต์แคนแก่นคูน กับเพลงฮิตติดกระแส พร้อมสู้ไหวกับอ้ายบ่ที่ถ่ายทอดแนวคิดการใช้ชีวิตแบบ Ranger ที่ Live the Ranger Life มีรถเป็นเพื่อนคู่ใจในทุกจังหวะของชีวิต ให้พร้อมมุ่งหน้าสู่ความสำเร็จด้วยความมั่นใจ และเป็นแรงบันดาลใจให้ชาวอีสาน แกร่งพร้อมลุยไปด้วยกัน
สวัสดีค่ะ วันนี้ฟอร์ดประเทศไทยนะคะนำคณะสื่อมวลชนขับรถจากกรุงเทพมาที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ เพื่อมาร่วมกิจกรรม Ford Ranger แกร่งพร้อมลุยนะคะ เรียกว่าเป็นการทำกิจกรรมทางการตลาดแบบใหม่ๆของ Ford ค่ะ ที่ร่วมมือกับทางแกรมมี่โกลด์นะคะ แน่นอนว่าเราต้องการสื่อสารถึงการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ๆของ Ford นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะรถ Ford Ranger XLS รุ่นย่อยใหม่ด้านหลังนี้นะคะ เรียกว่าเป็นกระบะเกียร์ออโต้ยกสูง ก็พามาสื่อสารกันที่งานคอนเสิร์ตของคุณมนต์แคนนะคะ เพื่อที่จะสร้างความรู้จักนะคะให้เห็นว่า Ford เนี่ยมีรถกระบะที่เหมาะสำหรับการใช้งานเป็นอย่างยิ่งค่ะ ก็คุณมนต์แคนนะคะแน่นอนว่าเป็นนักร้องที่ได้รับความนิยมจากพี่น้องชาวอีสานเป็นอย่างมากเลยนะคะแล้วก็ตลาดอีสานเนี่ยเป็นตลาดที่สำคัญมากสำหรับ Ford นะคะก็แน่นอนว่าการทำกิจกรรมร่วมกับคุณมนต์แคนเป็นการสร้างการรับรู้ถึงแบรนด์ Ford รถยนต์ Ford Ranger นะคะซึ่งนอกจากที่เราจะสร้างการรับรู้ในหมู่พี่น้องชาวอีสานแล้วเนี่ยนะคะจากการเดินสายทำกิจกรรมนะคะแน่นอนว่าเรารู้ดีว่ามีพี่น้องชาวอีสานที่ทำงาน หรือว่าเป็นเจ้าของกิจการอยู่ในที่จังหวัดต่างๆทั่วประเทศไทยนะคะมีคนอีสานอยู่ในกรุงเทพมีคนอีสานอยู่ที่ชลบุรีระยองที่โรงงานของ Ford เองนะคะมีพี่น้องอีสานเยอะมาก การที่เราทำกิจกรรมร่วมกับคุณมนต์แคนแน่นอนว่าสื่อสารไปถึงพี่น้องชาวอีสานรวมถึงพี่น้องชาวไทยทุกคนนะคะที่ชื่นชอบเพลงอีสานเพลงหมอลำเพลงลูกทุ่งนะคะก็อยากจะให้สนุกไปด้วยกันกับเนื้อเพลงนี้แล้วก็ให้ทำความรู้จักกับรถ Ford Ranger ด้วยค่ะ คุณมนต์แคนนะคะเรียกว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งหมอลำที่ได้รับความนิยมอย่างมากเลยนะคะใน หมู่คนไทยทั้งหมดเลยจะเรียกว่าพี่น้องชาวอีสานเนี่ยเป็นเฉพาะโดยเฉพาะนะคะแต่ว่าแน่นอนว่ายังมีแฟนคลับอีกมากมายในประเทศนี้ แล้วก็มีเรียกว่าประสบความสำเร็จนะคะมีคอนเทนต์ที่มีผู้รับชมมากที่สุดในประเทศไทยนะคะในช่องทาง YouTube ติดต่อกันถึง 3 ปี เรียกว่าเป็นศิลปินที่มีความสามารถนะคะแล้วก็เชื่อมั่นว่าจะสามารถสื่อสารถึง Ford Ranger ได้เป็นอย่างดี ที่สำคัญนะคะคุณมนต์แคนก็เป็นลูกค้า Ford ด้วยใช้ Ford Ranger ถึง 2 คันด้วยกัน เวลาที่พูดคุยถึง Ford แล้วก็แบรนด์ของ Ranger ร้องเพลงที่เกี่ยวกับ Ranger ก็เรียกว่ามีความสื่อสารถึงตัวตนจริงๆของคุณมนต์แคนแล้วก็มาจากผู้ใช้งานจริงคนหนึ่งถึงผู้ที่สนใจแล้วก็อาจจะกลับมาเป็นลูกค้าของ Ford ด้วยค่ะ